สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าสู่พอดแคสต์รายการ Global Wrap พบกับผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai Zmico โดยเราจะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือช่วงระหว่างวันที่ 7-11 มิถุนายนเนี่ยตลาดหุ้นภูมิภาคหลักที่เรารายงานก็คือตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็ยังปิดผสมนะครับ โดยดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับขึ้นมา 0.41% ระหว่างสัปดาห์ แล้วก็ทำสถิติสูงสุดได้ใหม่อีกครั้ง และก็เป็นสัปดาห์ที่ 3 ที่ดัชนีนี้เนี่ยบวกขึ้นมาติดต่อกันนะครับ ทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนยังให้น้ำหนักผลบวกของการฟื้นตัวเศรษฐกิจมากกว่าความเสี่ยงจากการปรับขึ้นของอัตราเงินเฟ้อ ดัชนีก็ยังได้หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเป็นตัวนำนะครับ ได้แก่ Amazon Microsoft Apple รวมทั้ง Alphabet หรือว่า Google แม้มีการขายหุ้นในกลุ่ม Real Sector ออกมา ส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็ปรับตัวลงต่ออีก 0.26% ระหว่างสัปดาห์นะครับนำลงโดยหุ้นจากกลุ่มเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น Tencent Xiaomi Alibaba แล้วก็มีหุ้นกลุ่มการเงินอย่าง AIA เข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลจากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและก็จีนนะครับ จากที่สหรัฐเนี่ยพยายามที่จะกดดันจีนในเรื่องตัวบริษัทเทคโนโลยีที่ทำธุรกิจในสหรัฐนะครับ คราวนี้เราก็มาพูดถึงหัวข้อพอดแคสต์ในวันนี้นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศจีนเนี่ยมีเศรษฐกิจที่ทำธุรกรรมด้านออนไลน์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 40% ของ GDP รวมทั้งจีนเองเนี่ยก็มีประชากรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ทั้งนี้เนี่ยจีนก็มีจำนวนประชากรหนาแน่นในเขตชุมชนเมืองมากที่สุดในโลกเช่นกันนะครับ โดยในปี 2020 เนี่ยจีนมีจำนวนเมืองเนี่ย137 เมืองนะครับที่มีจำนวนประชากรเนี่ยมากกว่า 1 ล้านคนนะครับเทียบกับประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีอยู่เพียง 11 เมืองนะครับ และก็หากคิดเป็นความหนาแน่นของประชากรต่อเนื้อที่เนี่ยจีนจะมีจำนวนประชากร 2,900 คนต่อเนื้อที่ 1 ตารางกิโลเมตรนะครับ เทียบกับของสหรัฐที่ 1,600 คนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยประเทศจีนยังมีข้อจำกัดการเป็นเจ้าของรถยนต์ส่วนตัวนะครับ เนื่องจากทางรัฐบาลจีนเนี่ยต้องการควบคุมคุณภาพอากาศ และก็การไหลเวียนของปริมาณการจราจรนะครับ อย่างที่นครปักกิ่ง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศจีนเนี่ยการจัดสรรป้ายทะเบียนรถยนต์เนี่ยก็จะทำเหมือนระบบการซื้อลอตเตอรี่นะครับ ซึ่งในปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ป้ายทะเบียนรถยนต์เนี่ยมาครอบครองเนี่ยในอัตราส่วนก็คือ 0.03% นะครับ หรือว่าจำนวนประชากรเนี่ย 10,000 คนที่ซื้อหวยป้ายทะเบียนรถยนต์เนี่ยก็จะมีเพียง 3 คนเท่านั้นนะครับที่จะได้ครอบครองนะครับ หรือที่นครเซี่ยงไฮ้ก็จะเป็นระบบการประมูลที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าประมูลนะครับ นอกจากนี้เนี่ยบางเทศบาลของเมืองใหญ่ในจีนเนี่ยก็ยังมีการจำกัดวันในการขับขี่ในแต่ละสัปดาห์นะครับ รวมทั้งพื้นที่จอดรถก็มีจำกัดนะครับ ก็เชื่อว่าไม่เพียงเป็นปัญหาเหล่านี้เนี่ยที่จะเกิดขึ้นในประเทศจีนนะครับ แต่ก็กำลังเกิดขึ้นในเมืองใหญ่ของหลายประเทศทั่วโลกนะครับ จากปัจจัยที่กล่าวมาเนี่ยทำให้การใช้บริการเรียกรถก็เป็นที่นิยมในประเทศจีนนะครับ แล้วก็ในหลายประเทศเช่นกันนะครับ อย่างที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะมี Uber หรือไม่ก็ Lyft นะครับ อย่างประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมี Grab นะครับ ส่วนแอปเรียกรถที่เป็นที่นิยมของคนจีนก็คือ Didi Chuxing นะครับ ไม่ได้ก็เป็นแค่แอปเรียกรถที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แต่ก็มีการขยายธุรกิจไปยังเทคโนโลยีที่เป็น Mobility Platform ที่มีโอกาสการเติบโตอย่างมากนะครับ Didi Chuxing นั้นเนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี 2012 นะครับ โดยจดทะเบียนในชื่อบริษัทคือเสี่ยวจู้คูชินะครับ ถือว่าเป็นบริษัทที่ให้บริการ Mobility Technology Platform เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ โดยไม่เพียงให้บริการเฉพาะที่ประเทศจีนเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังให้บริการในอีก 14 ประเทศทั่วโลกนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ใช้บริการประจำต่อปี 493 ล้านคนนะครับ โดยใช้บริการเนี่ย 44 ล้านครั้งต่อวัน บริษัทเนี่ยมีพนักงานขับรถประจำเนี่ยจำนวน 15 ล้านคนนะครับ ทั้งนี้เนี่ยมีการประมาณกันว่ามูลค่าตลาด Mobility หรือว่าการขนส่งทางบกทุกรูปแบบเนี่ยในปี 2020 ที่ผ่านมาทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ 6.7 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ แต่ว่าตลาดที่เป็น Share Mobility หรือว่าเป็นบริการเรียกรถเนี่ยมีมูลค่าเพียง 2% เท่านั้นนะครับ แต่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวเป็น 16.4 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับในอีก 10 ปีข้างหน้า หรือว่าในปี 2040 นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย Share Mobility น่าจะมีส่วนแบ่งตลาดประมาณ 1 ใน 4 ของประเทศจีนนะครับ แล้วก็คาดว่าของจีนเนี่ยจะมีมูลค่าตลาดที่เป็น Share Mobility เนี่ยราว 4 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับในปี 2040 หรือว่าคิดเป็นสัดส่วน 40% นะครับ ซึ่งก็แสดงเห็นว่า Share Mobility ของจีนเนี่ยมีการขยายตัวในอัตราที่มากกว่าทั่วโลกนะครับ ทั้งนี้เนี่ย Mobility Platform ของ Didi Chuxing เนี่ยก็จะประกอบด้วย 4 ส่วนนะครับ ก็คือ 1 Share Mobility นะครับ ก็คือการให้บริการเรียกรถ ซึ่งก็มีทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ ส่วนที่ 2 ก็คือ Auto Solution ก็เป็นบริการจัดหารถให้เช่า การหาคนขับรถ แล้วก็การจัดหาสถานีบริการน้ำมันที่บริษัทเนี่ยจะได้ผลบวกจาก Economy of Scale นะครับ ต่อมาก็คือ Electric Mobility ก็คือบริษัทเนี่ยมี network ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยใหญ่ที่สุดในโลก รวมทั้งการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าเป็นของตนเองนะครับ และก้าวสุดท้ายก็คือการพัฒนา Autonomous Driving หรือว่าการพัฒนาระบบขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับ ซึ่งบริษัทเนี่ยเปิดเผยว่าได้พัฒนาไปถึงขั้นที่ 4 แล้ว คราวนี้เราก็มาดูผลการดำเนินงานของบริษัทกันบ้างนะครับ จากข้อมูลนับตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปี 2020 เนี่ยรายได้ของบริษัทก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ จาก 135.3 พันล้านหยวนนะครับในปี 2018 มาเป็น 141.7 พันล้านหยวนนะครับ หรือว่าเทียบเป็นเงินดอลลาร์ก็คือ 21,600 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ โดยในปี 2020 เนี่ยบริษัทมีผลขาดทุนประมาณ 10.6 พันล้านหยวนนะครับหรือว่าประมาณ 1.6 พันล้านเหรียญดอลลาร์นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงไตรมาสแรกของปี 2021 เนี่ยซึ่งสิ้นสุดเดือนมีนาคมเนี่ย Didi Chuxing ก็ทำรายได้ถึง 42.2 พันล้านหยวนนะครับหรือว่า 6.4 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นเท่าตัวจากช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็เริ่มทำกำไรให้เห็นนะครับ ประมาณ 837 ล้านเหรียญนะครับ โดย Didi Chuxing เนี่ยก็ได้ยื่น filing เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐนะครับในรูปของ ADR โดยมีที่ปรึกษาทางการเงินก็คือ Goldman Sachs Morgan Stanley แล้วก็ JP Morgan นะครับทั้งนี้เนี่ยในปี 2018 เนี่ยบริษัทแห่งนี้เนี่ยก็มีดีลการซื้อขายหุ้นที่ประเมินโดย private investor เนี่ยซึ่งตอนนั้นก็มีมูลค่ากิจการเนี่ยประมาณ 65,000 ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับในการทำ IPO ครั้งนี้เนี่ยบริษัทตั้งเป้าที่จะให้ได้มีมูลค่ากิจการเนี่ยสูงถึง 100,000 ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่า Didi Chuxing เนี่ยควรมีมูลค่ากิจการเนี่ยที่ 100,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยตามที่บริษัทกล่าวอ้างนะครับคำตอบก็คือมีความเป็นไปได้นะครับหากเทียบกับ Uber เนี่ยที่ทำธุรกิจคล้ายคลึงกันเนี่ยปัจจุบันก็จะมีมูลค่าตลาดเนี่ย 95,000 ล้านเหรียญนะครับหรือว่าคิดเป็นมูลค่าตลาดต่อรายได้ที่รู้จักกันในอัตราส่วนก็คือ Price per sale เนี่ยจะอยู่ที่ 8.5 เท่านะครับซึ่งหากใช้อัตราส่วนเดียวกันของ Didi Chuxing เนี่ยเทียบกับรายได้ในปี 2020 เนี่ย Didi Chuxing เนี่ยก็จะมีมูลค่าตลาดสูงถึง 183,000 ล้านเหรียญนะครับซึ่งก็มองว่าสูงเกินไปนะครับเพราะว่ารายได้ของ Didi Chuxing เนี่ยบันทึกในงบการเงินเนี่ยยังไม่ได้หักให้กับค่าจ้างคนขับรถอย่างที่ Uber ทำนะครับซึ่งหากปรับส่วนนี้ออกที่อยู่ในราวประมาณ 70% เนี่ยของมูลค่ากิจการของ Didi เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 60,000 ล้านเหรียญนะครับแต่หากรวมปัจจัยอื่นอย่างอัตราการขยายตัวของจีนที่มีมากกว่าทั่วโลกรวมทั้งฐานรายได้ที่มาจากประชากรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแล้วก็บริษัทก็เริ่มมีการทำกำไรแล้วนะครับในขณะที่ Uber เนี่ยยังขาดทุนอยู่ก็เป็นไปได้นะครับที่ตลาดจะให้ valuation ของหุ้นตัวนี้เนี่ยในระดับสูงถึง 100,000 ล้านเหรียญได้นะครับก่อนปิดท้ายรายการเนี่ยสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับก็สามารถลงทุนได้กับ KTZ ผ่าน KTZ Intertrade แล้วพบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ